มาเด้อมาเด้อ มา ห้องอยู่หันเด้อ บักหางขอดมาเด้บ่ย่านบ่ มาเร็ว เออ มาเร็วๆบักหางขอดมาแล้วน่ะ มา มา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 อย่าเอิ้นยากเข้ามา มาแม่ มา เออเที่ยวเก่งขนาดว่าเพิ่นน่ะ รู้จักเที่ยวคัก หืม ยุ้มอ้ายเนี่ย ไปเที่ยวไหนมา หืม ไปเที่ยวใดมาเดี๋ยวเบิ่งดู ได้ เงยหน้ามาดูไปเที่ยวใดมา ฮะ ไปเที่ยวไหนมา เออ ไปเที่ยวไหนมา ไปเลาะสาวใดมาหืม หืม อ่าพูดน่ะ นี่เป็นหมู่อ้ายอ้ายเหงาเด้นี่เขียอ้ายปุ่ม <laughs> คุณอาบแดดอยู่เพิ่นน่ะคัก ตื่นแล้วมื้อวานนอนเบิดมื้อบ่ยอมกินอาหาร นอนคักนอนแน่ฝนตกเบิดมื้อเต่าก็นอนเบิดมื้อ เอ้ย แพ้แม่ หืมวางใด สำบายดีบ่ หืม อิ่มแล้วบ่คือมานอนอยู่จั่งซี้ เหยียดขามันได้เพิ่นบ่ธรรมดาเด้ นี่ลีโอลีโอ มื้อนี้บ่ไปเที่ยวได้บ่ ไปเที่ยวกลับมาแล้ว คัก นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่ง ลีโอนั่งลง นั่งลง นั่ง เอาบอกยากแค่นั่งลง นั่ง นั่งแม่ นั่งลง นั่ง ขอมือ เอามือมา เร็ว <laughs> เนี่ย จำบ่ได้บ่แม่ห่อหน้าห่อตาจำบ่ได้ซ้ำ หึ จำบ่ได้บ่หึ จำบ่ได้ก็ดมกินเอาที่ล่ะ คุณน้องมาแล้วเต้แนวเต้แนวเต้แนวปุ้ม บักปุ้ม ฮึม บักปุ้มมาแล้ว บักปุ้มมาแล้วไปหาน้องอะ <laughs> แผนกก่อกวนไปก่อกวนน้องเราไปทีนี้น้องมากับกวนน้องได้ไปทีนี้ ไปละ กวนน้องแล้วเพิ่น อ่ะเข้าปะมาลีโอมาแล้ว มาแล้ว เนี่ย อืมเพิ่นน่ะเพิ่นติดสาว ผลงานของการติดสาวเบิ่ง ขอออกยามคืนเบิดคืน บ่ได้เที่ยวบ่กลับอ่ะ